มาแล้วครับขบวน 535 นะครับ ไม่รู้ว่าได้หัวรถจักรอะไรมานะครับ น่าจะเป็น GA หรือเปล่านะครับ วันนี้มาสายนะครับ เพราะว่า เหมือนกับว่ารถจักรตายหรือว่าไงเนี่ยครับ แล้วมาแบบเงียบๆนะครับ <laughs> รู้อีกทีออกบ้านไผ่มาแล้ว <laughs> GA นะครับ GA 4534นะครับ วันนี้ 535 มาเงียบมากนะครับ 535 <laughs> ผมมาถ่ายเกือบไม่ทันนะครับ ผ่านแถวๆบ้านหนองแวงโอ่งมาแล้วนะครับขบวน 535